เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากำลังใจสาวไทยล้นจอจริงๆล่าสุดมีคอมเมนต์จากทั่วโลกออกมาเชื่อมั่นว่าไทยเรากลับมาแน่พร้อมกับหักมุมครับฝรั่งหรือว่าต่างชาติออกมาซูฮกลิเบโร่ไทยว่าต้องจับตาดูให้ดีอนาคตเนี่ยสามารถไปถึงเวทีระดับโลกได้ซึ่งในคลิปนี้มีทั้งคอมเมนต์มีทั้งบทวิเคราะห์ที่เราจะมาพูดถึงสาวไทยเรากันครับทั้งที่เราเองก็เล่นดีแต่ว่ามันยังไปไม่สุดยังรวมถึงเหตุผลหลักจากโค้ชออสนะครับที่เห็น3สิ่งและก็ยังเชื่อมั่นเหมือนกันว่าสาวไทยเราจะกลับมาได้แต่เรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ถามว่ามันหนักไหมก็หนักมากกับสภาพจิตใจของผู้เล่นโดยเฉพาะอัจฉราพรคงยศครับที่หลังจากจบเกมที่เราแพ้กับตุรกีเจ้าตัวก็ได้กับหลั่งน้ำตาออกมาครับแต่ว่าเป็นน้ำตาแห่งพลังนะผมคิดว่าหลังจากนี้สาวไทยเราอาจจะมีแรงฮึดและก็มีความฮึกเหิมมากยิ่งขึ้นเพราะการเจอกับตุรกีก็เข้าใจอยู่แล้วนะครับว่ายังไงเราก็มีโอกาสชนะน้อยแทบจะเป็น 0.1% เลยก็ได้ถึงแม้ว่าตุรกีเนี่ยจะเป็นชุดดาวรุ่งเป็นชุดผสมของเขาแต่ด้วยเรื่องของการเล่นด้วยเรื่องของมาตรฐานของทีมมันยังต่างและก็ห่างชั้นกับเราจริงๆและก็น่าจะรู้ครับว่าอัจฉราพรนั้นต้องแบกรับกับแรงกดดันนี้มากแค่ไหนเพราะการเป็นกัปตันทีมรวมถึงฟอร์มของเจ้าตัวเนี่ยยังไม่ได้มีฟอร์มที่สุดที่จะสามารถช่วยทีมได้นะครับก็เป็นธรรมดาแรงกดดันนี้ที่มันมหาศาลเหลือเกินครับแบกรับความหวังจากทั้งประเทศสุดท้ายแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จซึ่งไม่ต่างกับผู้เล่นทุกคนไม่ต่างกับโค้ชออสไม่ต่างกับทีมงานสตาฟที่ก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันรวมถึงแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยด้วยหลังจากจบเกมครับโค้ชออสเองก็ได้ออกมาเปิดใจหมดเปลือกเหมือนกันว่าเหตุผลที่วันนี้เราแพ้เพราะอะไรกันแน่แล้วเราจะปรับแก้ไขยังไงในแมตช์ต่อไปเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งโค้ชออสครับบอกว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่หนักมากนะแต่ว่าเราก็พยายามจะเอาชนะในทุกๆเซตแต่ก็ต้องยอมรับว่าทีมชาติตุรกีนั้นมีขีดความสามารถสูงจริงๆแม้ว่าผู้เล่นของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่เต็มทีมก็ตามครับซึ่งเขาอยู่ในระดับ World Class การที่เราจะได้แต้มจากตุรกีเนี่ยเราก็ต้องใช้พละกำลังที่สูงครับเห็นได้ชัดเลยว่าหลายคนเนี่ยหมดแรงนะในช่วงท้ายของเซตที่3โค้ชออสเองก็บอกว่าแผนการเล่นของเราในวันนี้เนี่ยทำสำเร็จพอสมควรเลยนะครับแต่ก็ยังมีบางจุดที่ต้องยอมรับว่าเขาเก่งจริงๆทั้งเรื่องของการตบการเสิร์ฟรวมถึงการสกัดกั้นการบล็อกเนี่ยอันนี้คือทักษะที่เขาทำได้ดีกว่าเรามากๆสำหรับตุรกีขณะเดียวกันครับเราเองก็มีการปรับผู้เล่นทดลองใช้ผู้เล่นบางตำแหน่งบางคนเพื่อให้เขาเนี่ยแสดงผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาซึ่งหลายคนก็ถูกชมจากโค้ชออสนะครับว่าพอฝึกซ้อมเล่นแบบนี้แล้วเนี่ยแข่งจริงก็สามารถทำได้รวมถึงตัวเซตทั้งสองคนทั้งพรพันธ์กับณัฐนิชาเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีส่วนผู้เล่นอีกคนหนึ่งของเราอย่างน้องยูฟ่าดลพรครับลงต่อเนื่องกัน2เกมติดนะ แล้วก็ทำผลงานได้ดีมากโค้ชออสก็ชมแหละการทำผลงานได้ดีในแมตช์ที่เจอกับทีมชาติตุรกีอันดับ 4 ของโลกก็น่าจะเป็นแมตช์ที่เรียกความมั่นใจให้กับน้องยูฟ่าเป็นอย่างดีเลยซึ่งการที่เราแพ้ตุรกีในเกมนี้แต่ว่าเรามีการเน้นแท็กติกแล้วก็ทำสำเร็จเนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของเรานี่เป็นสิ่งที่โค้ชออสพูดออกมาว่าเรามีทั้งจุดแข็งและก็มีทั้งจุดอ่อนและที่สำคัญไปกว่านั้นครับวันนี้ทุกคนเสียใจนะครับโดยเฉพาะอัจฉราพรคงยศที่เราเห็นกันดีที่ทำงานได้ยังไม่ดีนะครับแต่ส่วนตัวของโค้ชออสแล้วเนี่ยเข้าใจกันดีเลยครับว่าสถานการณ์แบบนี้มันกดดันมากแค่ไหนและก็ต้อง support กันและหาทางแก้ไขให้มันดีที่สุดซึ่งเกมหน้าที่เราจะเจอกับฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีการรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์นี้ทั้ง3เกมนี้แหละและก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นถึงแม้ว่ามันจะยากก็ตามในแมตช์ที่เจอกับฝรั่งเศสซึ่งพอผมดูฝรั่งเศสเจอกับตุรกีก่อนหน้านี้นะก็คิดแล้วว่าเอ้ยตุรกีเนี่ยฟอร์ม drop ลงหรือเปล่าแต่ไม่ใช่เลยครับเป็นฝรั่งเศสที่ฟอร์มดีขึ้นมากกว่าเพราะพวกเขาเนี่ยได้เซตจากจีนในแมตช์อุ่นเครื่องแพ้ตุรกีแล้วก็ได้เซตมา1เซตรวมถึงชนะเบลเยียมด้วยโอ้โหมันเป็นสิ่งที่งานหนักก้างชิ้นโตของสาวไทยเราเชื่อว่าฝรั่งเศสเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจถึงแม้ว่ามันจะยากแต่ผมเองก็ยังส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับสาวไทยเรานะครับร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์กันเอาละมาพูดถึงคอมเมนต์กันบ้างนะครับคอมเมนต์ของชาติยุโรปเนี่ยก็เรียกว่าหักมุมหลายคอมเมนต์เลยนะโดยแต่ละคอมเมนต์เนี่ยชื่นชมสาวไทยเราว่าเป็นทีมที่เล่นด้วยแล้วเนี่ยโอ้โหเอาชนะยากมากนะครับถึงแม้ว่าสาวไทยเราจะยังไม่ได้เซตก็ตามแต่ว่าทีมที่เจอเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะชนะไทยเราง่ายๆและก็มีเสียงชื่นชมลิเบโร่ของไทยเราด้วยที่ทางฝรั่งทางยุโรปเนี่ยบอกว่าอาจจะไปได้ไกลในอนาคตเพราะเล่นดีกันมากๆทั้งปิยนุชเอยทั้งน้องแบมจิดาภานาหัวหนองนะครับแต่คนที่ยุโรปชื่นชมน่าจะเป็นน้องแบมนะเพราะว่าปิยนุชเองทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับยุโรปรู้จักกันอยู่แล้วซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับเขาบอกว่าฉันชื่นชมทัศนคติของทีมไทยมากพวกเธอสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายช่างเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมจริงๆและก็ขอแสดงความยินดีกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีที่พวกคุณโชว์ความยอดเยี่ยมต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าฉันอยากเห็นรอยยิ้มแบบนั้นบนหน้าของทีมไทยตลอดเวลาแม้ตอนที่พวกเธอแพ้พวกเธอก็ยังยิ้มและก็หัวเราะช่างเป็นพลังบวกที่น่ารักมากและก็ขอแสดงความยินดีกับทีม B ของตุรกีด้วยอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าทีมใหม่ของตุรกีเนี่ยช่างสดใสเหลือเกินเต็มไปด้วยพลังรวดเร็วแล้วก็สวยงามแต่พวกเธอก็ยังสามารถเอาชนะไทยได้แบบสบายๆ3-0 เซตพวกคุณเก่งมากและก็ขอให้ทีมไทยโชคดีในนัดต่อไปเมนต่อมาเลยครับเขาบอกว่าไม่เป็นไรเลยทีมไทยพวกเธอสู้จนถึงที่สุดแล้วเด็กสาวทีมชาติชุดใหม่ของตุรกีนั้นเปิดตัวได้ประทับใจมากแต่ฉันเองก็คิดว่าทีมไทยมีศักยภาพสูงจริงๆถ้าเกิดควบคุมจังหวะเกมได้ดีขึ้นเนี่ยคุณก็อาจจะสามารถเอาชนะทีมจากยุโรปหรือว่าทีมที่เหนือกว่าได้ต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าฉันเป็นคนตุรกีที่หลงรักพลังของทีมไทยฉันหวังว่าพวกเธอจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ในเกมหน้าและก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองชาติเลยเมนต่อมาครับเขาบอกว่า ฉันชอบดูทีมไทยเล่นมากส่งกอดจากบราซิลขอให้พวกคุณสู้ต่อไปและตุรกีเองก็กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งในปีนี้หวังว่าจะได้เห็นเออเดมลงเล่นอีกครั้งพวกเธอสุดยอดจริงๆบราซิลก็มาเม้นเหมือนกันนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าสิ่งที่ฉันรักในทีมไทยก็คือความมุ่งมั่นและก็มองบวกอยู่เสมอทุกแต้มที่ได้เนี่ยพวกเธอฉลองกันเหมือนมีความหมายมากพลาดแต้มก็ไม่เสียกำลังใจส่วนทีมตุรกีก็สุดยอดมากเช่นเดียวกันเล่นเป็นระบบแล้วก็ปรับตัวได้ไวจริงๆคือแต่ละแต้มที่เราได้มาจากตุรกีเนี่ยมันเป็นความยากลำบากนะครับแล้วก็ไม่ใช่แต้มที่ผิดพลาดนะตุรกีไม่เคยผิดพลาดในเกมรับเลยนะครับแต่ว่าเป็นไทยเราที่สร้างจุดแข็งของตัวเองด้วยการเล่นบอลเร็วแล้วก็ดึงจุดเด่นของตัวเองออกมากับระบบการเล่นที่หลากหลายมันก็เลยได้แต้มมากับทีมชาติตุรกีแต่พอเราเหนื่อยในเซตที่3เนี่ยก็กลายเป็นว่าโอ้โหตุรกียำเราเละเลยนะครับอย่างที่บอกแหละการจะได้แต้มจากทีมชาติยุโรปอันดับต้นๆของโลกเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมันต้องใช้ขีดความสามารถที่สูงเอาล่ะมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าการได้เล่นกับไทยนั้นคือประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมฉันชื่นชมพลังบวกของพวกเธอจริงๆและก็ขอให้ทีมชาติไทยเนี่ยโชคดีจากตุรกีเมนต่อมาเลยครับเขาบอกว่าขอชื่นชมทีมไทยที่ยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังบวกและก็ไม่ยอมแพ้แม้ว่าจะเป็นรองตลอดทั้งเกมหวังว่าพวกเธอเนี่ยจะก้าวไปไกลกว่านี้ส่งความรักตุรกีถึงทีมชาติไทยเมนต่อมาครับเขาบอกว่าผู้เล่น6คนจาก7คนของตุรกีในสนามวันนี้เพิ่งลงเล่นเนชั่นลีกครั้งแรกและพวกเธอก็ทำผลงานได้ดีมากๆแน่นอนว่าเราจะเจองานยากกับจีนและโปแลนด์แต่แม้ว่าเราจะแพ้เนี่ยเราก็ไม่ควรเสียใจส่วนทีมไทยฉันรู้สึกว่าปีนี้ฟอร์มของพวกเธอ drop ลงจากปีก่อนพอสมควรส่วนอีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าภูมิใจกับสาวตุรกีจริงๆพวกเธอเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและก็ความงามแต่เสียดายที่ทีมรักของฉันอย่างไทยเนี่ยแพ้โดยที่ไม่ได้แม้แต่เซตเดียวเลยแฟนชาวไทยเองก็เสียดายไม่แพ้กันซึ่งก็มาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าทีมไทยไม่ควรจะแพ้ 0-3 เลยจริงๆฉันเชื่อว่าพวกเธอจะกลับมาชนะในแมตช์ต่อไปได้แน่นอนส่งความรักจากตุรกีทีมของพวกคุณนั้นช่างน่ารักเหลือเกินเมนต่อมาเลยครับเขาบอกว่าฉันชอบดูทีมไทยเล่นมากแต่ว่าฉันเป็นแฟนของตุรกีแต่ก็ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วยนะที่พวกเธอเล่นดีเกินคาดจริงๆต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับยาวๆกันไปเลยเขาบอกว่าจิตวิญญาณของนักสู้สาวไทยนั้นน่าทึ่งมากพวกเธอไม่เคยยอมแพ้ต่อคู่แข่งทีมชาติไหนเลยเมนต่อมาเลยครับเขาบอกว่าแม้ว่าจะเป็นความพ่ายแพ้ครั้งที่3เนี่ยแต่ว่าทีมไทยก็แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทหนักทุกเกมและทุกแมตช์ที่ลงเล่นก็เห็นได้ชัดว่าพวกเธอกำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่องหรือว่ายังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งจากญี่ปุ่นนะครับเขาบอกว่าเกมรับของทีมไทยโดยเฉพาะการดักบอลของลิเบโร่นั้นสุดยอดเสมอดูแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นและสนุกมากส่วนอีกเม้นต์หนึ่งเป็นเม้นต์จากเกาหลีครับเขาบอกว่าฉันรู้สึกว่าโค้ชไทยเปลี่ยนตัวนักกีฬามากเกินไปนะเซตแรกน่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดแล้วโดยเฉพาะถ้าเกิดมีธนัชชากับพรพันธ์อยู่ในสนามพวกคุณจะสามารถทำแต้มได้มากกว่านี้ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่า ทีมสาวไทยแพ้ก็จริงนะแต่ว่าเล่นได้ดีมากดูแล้วมีการพัฒนาที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลยจริงๆเม้นอีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าทีมไทยมักจะเริ่มต้นด้วยดีแต่ว่าพอผ่านไปเนี่ยกลับแผ่วลงพวกเธอต้องการความสม่ำเสมอให้มากกว่านี้เซตแรกพวกคุณทำได้ดีจริงๆส่วนอีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าในฐานะชาวบราซิลฉันเชียร์ทีมชาติไทยในแมตช์นี้อย่างเต็มที่เลยเพราะพวกเธอก็คือทีมโปรดอันดับ2ของฉันหรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าจิตใจนักสู้ของทีมไทยนั้นยอดเยี่ยมจริงๆถ้าเกิดไม่มีทักษะที่เฉียบคมมาควบคู่มันก็ยังไม่พอแต่ก็ต้องบอกเลยว่าลิเบโร่ของไทยนั้นสุดยอดมากสำหรับเกมนี้รวมถึง2เกมก่อนหน้านี้ด้วยเนี่ยส่งแรงใจแรงเชียร์แล้วก็ชื่นชมลิเบโร่ของไทยเรานะครับก็น่าจะเป็นน้องแบมจิดาพาแหละที่ลงมาแล้วขีดความสามารถสูงนะครับมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าการยืนตำแหน่งเกมรับของทีมไทยนั้นแม่นยำจริงๆทีมไทยพัฒนาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมแล้วนะโดยเฉพาะบล็อกกลางที่เล่นได้อย่างสุดยอดและลิเบโร่เองก็ดีมากจริงๆเมนนี้จากญี่ปุ่นนะครับออกมาชื่นชมเราส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าพวกเราชาวบราซิลกำลังเชียร์ทีมชาติไทยอยู่เลยนะความรักและก็ความมุ่งมั่นและก็หัวใจของนักสู้ของพวกคุณฉันชื่นชมมากและก็ขอส่งแรงใจแรงเชียร์ให้คุณตามหาการชนะนัดแรกให้เจอนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของทั่วโลกออกมาชื่นชมสาวไทยเราซึ่งก็ต้องยอมรับจริงๆว่าถึงแม้เราจะยังไม่สามารถชนะในเกมแรกได้แต่เราก็ยังมีกำลังใจที่ดีจากตุรกีเอ่ยจากยุโรปเอ่ยจากเบลเยียมจากหลายๆชาติซึ่งถามว่าจุดเด่นเรามีไหมจุดเด่นเราก็มีเยอะเลยนะครับเพียงแต่ว่าต้องนำมาจุดเด่นตรงนี้เนี่ยมายืนระยะตลอดทั้งเกมให้ได้แต่มันก็เป็นเรื่องยากแหละถ้าเกิดมันง่ายเนี่ยสาวไทยเราก็ได้เซตไปแล้วได้ชนะไปแล้วนะครับการที่เราจะมายืนระยะ 100% กับทีมระดับโลกมันก็ต้องมีทั้งความฟิตมีทั้งตัวเลือกมีทั้งความสามารถของผู้เล่นในยุโรปหรือว่าทีมระดับท็อปของโลกเนี่ยเขาจะมีผู้เล่น1คนนะครับที่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้อย่างไทยเราเนี่ยก็มีนะแต่ว่ากระจายแต้มกันเยอะไปหน่อยซึ่งแผนการเล่นของเราก็เป็นแบบนี้นะครับเราไม่ได้มีผู้เล่นที่ตัวสูงไม่ได้มีผู้เล่นที่ทักษะยอดเยี่ยมขนาดนั้นก็เลยเป็นเหตุผลที่เราใช้การเล่นแบบหลากหลายเข้าสู้ซึ่งมาเจอกับตุรกีเนี่ยที่เขามีความคล่องตัวมีความเร็วและก็มีความหนักมันก็เลยเป็นเกมที่ยากมากๆยากกว่า2เกมที่ผ่านมาด้วยซ้ำก็ไม่แปลกที่อัจฉราพรจะรับแรงกดดันและก็ปล่อยโฮออกมานะครับแต่ถึงอย่างไรเกมเจอกับฝรั่งเศสนี้มันจะเป็นเกมชี้ชะตาว่าสุดท้ายแล้วสาวไทยเราจะอยู่อันดับไหนกันแน่ในเนชั่นลีกเพราะตอนนี้ครับอันดับในตารางคะแนนอยู่อันดับที่15ของตารางนะครับยังไม่ชนะใครเลยพร้อมกับมีคะแนนเนี่ย 0.880 ซึ่งก็ยังมากกว่าเช็กมากกว่า USA สหรัฐอเมริกาและก็มากกว่าเกาหลีเกาหลีเนี่ยก็โคม่าเช่นเดียวกับเรานะครับแต้มของพวกเขาถือว่าได้น้อยมากเกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้อิตาลี 3-0 เซตด้วยสกอร์ 13-25 13-25 และก็ 17-25 แต่ว่าญี่ปุ่นครับสามารถเอาชนะเซอร์เบียได้ โอ้โห ญี่ปุ่นนะครับ ชนะเซอร์เบีย 3-0 เลย ด้วยสกอร์ 25-19 25-21 แล้วก็ 25-13 โหดมากนะครับ ญี่ปุ่นมาปีนี้เนี่ย กินอะไรมาไม่รู้นะครับ ขนาดซารินะโคกะ retire ไปแล้วนะ แต่ก็ยังมีผู้เล่นโดดเด่นขึ้นมาใหม่ อย่างวาดะ อย่างโยชิโนะที่กดไปคนละ 17 แต้ม แล้วก็ 14 แต้ม เกมที่ชนะเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็สร้างความตกตะลึงมาแล้ว แล้วมาชนะเซอร์เบียได้อีก ซึ่งเซอร์เบียครับเป็นทีมอันดับ 10 ของโลกด้วยนั่นตอนนี้ญี่ปุ่นน่าจะเป็นทีมที่ฟอร์มดีฟอร์มร้อนแรงมากที่สุดนะครับยังไงก็รอชมรอติดตามกันรวมถึงสาวไทยเราที่ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้เอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสให้ได้ ถ้าเกิดไม่ชนะเนี่ยขอ2-3 เซตนะ อย่างน้อยเราก็มีแต้มตุนไว้ก่อน ก็รอรับชมติดตามกันได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย เจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เนียนไป